เพลงก่อนเพลงก่อนเพลงก่อน โอ้ซื้อยากด้วย โอ้ซื้อยากด้วย ขอทีมช่วยได้ไหม เอ้าอะไรเฮ้ย โอ้ซื้อยากซื้อยากซื้อยากเฮ้ย โอ้สวัสดีครับนะฮะก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Fukurou Play นะครับผม ซึ่ง <laughs> จาก EP ที่แล้วนะฮะ ยับฮะ แพ้ยับเยินเลยเนาะก็เดี๋ยว EP นี้เนี่ยเรามาเริ่มต้นใหม่นะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนวิธีการเล่นนะจาก ยกพวกตีกัน เปลี่ยนมาเป็นวิธีสัมพันธมิตรนะครับโดยการ เขาเรียกว่าอะไรไปเล่นดนตรีให้ฟัง <laughs> ก็แปลกดีนะครับการเล่นดนตรีทำให้ผู้คนเป็นพันธมิตรกันเนาะโอเค จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยครับ แล้วมาเปลี่ยนแผนใหม่ก็คือว่า เมืองเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะผูกสัมพันธมิตรให้เป็น เมืองเพื่อนบ้านนะครับจะได้ เวลายกทีมตีจะได้มีเพื่อนช่วยเนาะโอเค เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ <coughs> เราต้องการ เนื้อ25โอเคเรา ต้องยอมนะฮะต้องยอม ไม่งั้นเนี่ยเรา <laughs> จะ แพ้อีกนะครับ ต้องยอมนะต้องยอมโอ้ตายเลี้ยวตายเลี้ยว มาเอามาสร้างตรงนี้ฮะ เพื่อประสานสัมพันธ์กับเพื่อนกันนะครับ ผมว่าเราไปสานสัมพันธ์เลยดีกว่าเอาทีมงาน คุณภาพเราไปฮะ3 คนน่าจะพอนะครับ นี่ มันจะคล้ายๆกับ ตอนช่วงก่อนหน้านี้ครับที่แบบว่า ถ้าเอาทีมไปเยอะก็สามารถโชว์ได้เยอะอะไรเงี้ยแล้วก็เปอร์เซ็นต์ ที่จะได้มากกว่าประมาณนี้ โอเค ต้องให้เป็นสีเขียวนี่จะได้เป็นพันธมิตรกันเนาะ เราเอา แค่3 คนนี่แหละ นี่มาสานสัมพันธ์กับเพื่อนตรงนี้ นี่ เรามาเป็นพันธมิตรกันเพื่อน เดี๋ยวเราจะแสดงเพลงให้นายฟัง ป้า เราจะแสดงเพลงให้นายฟังป้า ป้า ยี่ห้า โอเคเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับผมตอนนี้ผมเป็นเพื่อนกับ หมู่บ้านสีน้ำตาลเรียบร้อยนะโอ้ย10 คะแนนเลยนะ โอเคด้วยการโกงนะครับก็คือ ไปคุยกับ เพื่อนบ้านทีละคนนะครับซึ่งถ้าเราไปคุยกับทั้งหมู่บ้านมันจะยากกว่านี้นะโอเค ได้มาแล้วนะ อ๋อรูปปั้นจะไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะครับคุณทำให้เผ่าหมู่บ้านสีน้ำตาลเป็นพันธมิตรนี่เป็นการเฉลิมฉลองเผ่าของคุณได้แกะรูปสลักโอเคก็คือเป็น รูปสลักที่ นึกถึงว่าเราเป็นพันธมิตรกันโดยการร้องเพลงนะครับดีละดีกว่าการโจมตีคราวที่แล้ว แล้วก็รู้สึกง่ายกว่าด้วยนะใช่ไหม รู้ทำนี้นานแล้วนะ มากลับบ้านมากลับบ้านมา สร้างแต่สิ่งดีๆเอาสีฟ้าดีกว่าไหมสีฟ้ารู้สึกว่าจะโอ้ สีฟ้าสวยนี่ เผ่านี้มันน่ากลัวเผ่านี้มันน่ากลัวเราต้องมา เอ้ยแต่สีม่วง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 เดี๋ยว ผมว่าสีม่วงเนี่ยมัน เนี่ย มันเป็นสายแบบสายบู๊ว่ะ สีม่วงมันสายบู๊ว่ะ โอ้สีม่วงมันสายบู๊ เอ้ยถ้าเราได้มาเป็นเพื่อนเราจะดีมากเลย นี่ เอาของกำนันมาฝาก เอาของกำนันมาให้เอาของกำนันมาให้ สีฟ้ามาทำอะไรมาทำอะไรเพื่อนฉัน อ๋อไม่มันเดินมา คบไฟมาคบไฟมาคบไฟมาทำไม เอาคบไฟมาทำไมเอาคบไฟมาทำไม เอาคบไฟมาทำไมฮัลโหล เดี๋ยว สีเขียวด้วยสีเขียวด้วย มาบ้านเราเว้ย คุยก่อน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  คุยก่อนคุยก่อน คุยก่อน คุยก่อน เอาไม่คุยกันก่อน คุยกันไม่ได้ใช่ไหม คุยกันไม่ได้ใช่ไหม คุยไม่ได้ใช่ไหมคุยกันไม่ได้ใช่ไหมขอกำลังเสริมได้ไหมขอกำลังเสริมได้ไหมฮัลโหล อ๋อมาแล้ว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  เดี๋ยวก่อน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 คุยกันก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อน คุยกันก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อน คุยก่อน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  โอ้คุยยากด้วย โอ้ยคุยยากด้วย ขอทีมช่วยได้ไหม เอ้าอะไรเฮ้ย โอ้คุยยากคุยยากคุยยากเฮ้ย คุยยากก็ต้องตีครับ คุยยากก็ต้องโจมตีครับ ซ่อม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  โอ้ นี่มาคุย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  อ๋อต้องให้หัวหน้าเอาเมื่อกี้ไม่ได้คุมหัวหน้าเผ่ามา โอเค ค่อยๆคุยค่อยๆคุยกัน อะไรอีก เอ้ยเดี๋ยว อลังการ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 ขนาดนี้ ต้องเป็นเพื่อนกันแล้วอลังการขนาดนี้ต้องเป็นเพื่อนกันแล้ว อลังการขนาดนี้ต้องเป็นเพื่อนกันแล้ว โอเค มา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  ตึ๊ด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  ฟังเข้าไปฟังเข้าไปเยอะๆฟังเข้าไปเยอะๆโอ้ย ดนตรีอันนี้มันไม่มีไง เนี่ยมันไม่มีถ้าใครมาแย่งข้าวเรากินเนี่ย เผ่าสีน้ำเงินเขียวเดินทางอ๋อเผ่านี้จะเดินทางมามอบให้เราโอเคโอเค กลับมากลับมา นี่มาเอามาเอาเอาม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 าเอา โอเค แต่เราเล่นเพลงให้ฟังเรามี เล่นเพลงให้ฟังเล่นเพลงให้ฟัง เรามีแตรไม้แล้วนะตอนนี้ นี่เป็นไงเล่า เรามีแต่ไม้ แต่ไม้ อีกสักทีนะได้เลย อีกสักทีได้เลยโอเค โอเคพันธมิตรเพียบฮะตอนนี้ทำสัตว์ป่าให้เชื่องเอาฮะ โอเคดูแหละ นี่คืออนุสรณ์สถานแห่งมิตรภาพ ถนนเส้นหลักของประเทศไทยไม่ใช่ โอเคตอนนี้เราได้เพื่อนมาเพิ่มแล้วนะครับ ดูหน้าตามัน ไอ้จิ้งจก เอ้ย นั่นมันเผ่าพันธุ์เรา จิ้งจกปวกนี่มาแล้วจิ้งจกปวกเอ้ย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  ข้าเอาของกำนันมาให้เจ้า นี่ มาฟังเพลงเพราะๆดีกว่าเนาะ บรรเลงเพลงไป ไปนี่ ตึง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  มีครับผม มีครับผม มีครับผมโอเค เผ่าพันธุ์นี้ไม่เรื่องมากนะอีกทีหนึ่งเราก็จะได้มิตร เป็นพันธมิตรกัน มา อีกสักทีหนึ่ง อีกสักทีหนึ่ง แต่ไม้ไป ผิด ไม่มี ไม่มี เริ่มยากแล้ว เรามาสร้างมิตรกับเพื่อนครับ เรามาสร้างมิตรด้วยกันครับ เอ้ยข้าคือผู้นำทางจิตวิญญาณ แซกเรามี เอาอะไรอีกแซกเรามี แซกเรามี แต่ไม้เราก็มี แต่ไม้เราก็มี แต่ไม้อีกก็ได้ครับผมโอเค อ๋อนี่ไง มีเมืองเพิ่มฮะ 12ประชากรเขาเยอะจัง โอเคเป็นพันธมิตรกันเรียบร้อย สัญลักษณ์แห่งพันธมิตรก็มา บ้านเมืองโอเคจำนวนคนขยายเพิ่มขึ้น เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร เดี๋ยวตัวอะไรมันมาทำอะไร มาขโมยข้าวอีกแล้ว ฆ่ามันฆ่ามันขโมยข้าวไอตัวขโมยข้าว ยานอวกาศ เฮ้ยสัตว์เลี้ยงกู เฮ้ย มึงเอา อีเหลวเอ้ย เอามาใหม่มาใหม่ เอาได้นะนี่ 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 ในที่สุด เราก็กำจัดมันสำเร็จ นี่คือแท่นสุดท้ายแท่นมหาโหด คุณได้กำจัดหมู่บ้านสีม่วงไปแล้ว เรียบร้อยฮะ แม่นึกว่า EP นี้จะไม่ได้ซะแล้วนะ ยังทำอะไร โถบัก โอเค นี่คือวิวัฒนาการของเรานะครับ เราสูญเสียคนไปมากเหลือเกิน นะดูจากช่วงยุคแรกๆ นี่ฮะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ตาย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 นะครับผมหลังจากนั้นเราก็เริ่มเป็นพันธมิตรเริ่มหาพันธมิตรขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจน นี่ฮะ เราสูญเสียคนไปเท่าไหร่นะ สุดท้ายแล้วก็ชนะในการ กำจัดพิชิตเผ่าอื่นนะครับผม โอเคผลสำรวจก็คือเป็นกลางฮะเผ่าที่เป็นกลางจะมุ่งทำสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดในขณะนั้นไม่ว่าจะเป็นการเข้าโจมตีหรือร่วมสัมพันธมิตรโอเคก็คือ เราไม่ได้ก้าวร้าวขนาดนั้นนะเราเป็นกลางนะครับผมโอเค เอาละทุกคน เราจะต้อง พัฒนาหมู่บ้านของเราให้เป็นเมือง เผ่าของคุณได้ครองทวีปนี้แล้วและพร้อมที่จะพัฒนาความเป็นอยู่โอเค มาถึงหมวดนี้แล้วก็เดี๋ยว ขอเป็น EP หน้านะครับผมไว้เจอกันกับหมู่บ้านของเราเนาะ EP หน้าโอเค สำหรับ EP นี้ไปละจริงๆแล้วบาย